ที่สวนของเรามีบักเขียบเลยครับ ปลูกมา3ปี ซื้อมาต้นละ10บาท ซื้อมาปลูกตอนนั้น 4 5 6ต้นนี่แหละเหลือต้นเดียว ปลูก3ปีมี3หน่วย1 2อันนี้หน่วยที่3ภูมิใจนำเสนอ ทั้งสวน วัดสวนมีหน่วยเดียว เก็บเลยกันแล้วกัน เขาเก็บแนวได้ล่ะ ฮักกันเลยบ่ นี่บักเขียบ ฝนมาแล้ว ไปเมื่อบ๊ายบาย บักเขียบ เก็บมาเมื่อนั้นเก็บมาเมื่อวานนี่ สุกแล้วมื้อนี้เมื่อวานนี่ไก่สุกมื้อนี้ลองสุกแล้วมาซิมเบิ่ง3ปี3หน่วย เนื้อก็ดีอยู่นะ
A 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 B C D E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  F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  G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  M M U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 
แซ่บหวาน พอซื้อมาปลูกอยู่
พ่อแฉบะ แฉบะ
แซ่บครับ
แฉ